คำผูกคอตอแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าเอน้อยว่าดังนี้แล้วคำผูกแขนบทนี้เขาสามารถใส้ได้ทั้งเด็กน้อยซ้ายและเด็กน้อยญิงว่าดังนี้ สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องสายให้ควรมาผูกเบื้องขวาให้ควรยุคุณพระพุทธนิมนต์อยู่ทางหลังคุณพระธรรมนิมนต์อยู่ทางหน้าลูกผู้ข่าขอให้ยุกลางคุณพระบางนิมนต์มาอยู่เก้าจับกระมอมจอมขวัญพุทธหักษาธรรมาหักษา,รรกษาสังฆ่าหักษา阿拉หังปัโตนะโมพุทธายะ สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพื่อนว่าพ่อแม่หากลูกนี่เสมือนดังดวงตาหากบลาลืมไหลส่วเพียงพอหน่อยหัวใจติดห้อยคอยคองป่องล้ำคำใดดีงามเลิศดล้ำนำป้อนป้อนใจลูกแก้วเอ๋ย สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนกลับมาพบมาพ่อกับจันสุกสาวลาวในต่างแดนคือเก้าคือเดิมแล้วมือนี้จันสุกเองก็มีคําภผูกคอต่อแขนสําหรับ เด็กน้อยหรือว่าเอน้อยน้ำเอามาต้อนมาฝากน้ำออกมาเราเอามาว่าสุพ่อแม่พี่น้องป้องปายนั้นได้ค่ะฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังสินเนาะพี่น้องคําผูกคอต่อแขนหรือว่าคําอวไซไายให้พ่อนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสําคัญของคนเฮาพี่น้องเป็นควอมซุกทั้งใจเ,เป็นแห้งใจเป็นแรงบรนดาลใจเพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้ออ้แม่ป้าพ่อดุงพ่อตู้แม่ตาแม่ยายเนาะพี่น้องญาติวงอ่าญาติวงศ์สาเนาะพี่น้องอย่าลืมจดไว้ซ่อมไว้ ว่าเฮาจะได้นำเอาไปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานของเฮาก็ดีหรือว่าเฮาจะนำเอาไปผูกคอต่อแขนในงานต่างๆหรือว่าในโอกาสต่างๆกว่าจะได้เกิดความเปลี่ยนสิริมุคนแก่พีแก่แกน้องแก่ญาติวงศ์สาของเฮานั่นเองแล้วทุกคนก็มาเตรียมจดแต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบทันแล้วก็มีความยุ่งยากในการเว้ากาันว่าอาจจะย่านเว้าหลงเว้าถึกเว้าพิษเว้าด้วยความบบมั่นใจจัน์ซุกเองก็มีปื่มเนาะ นี่เปื้มอวยพรอนต่างๆและอยู่ในปื้มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่วาเฮียนเว้าไมเฮียนวาไม่อยู่ในเปื้มนี่มีทั้งบทสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมมาผัวผู้คลอตัวแขนผููเท่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยอวยไสาแห่พรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวอาผู้คอตัวแขนขึ้นเฮือนหมมีมดเหมือนกันในหัวเดียวเนาะพี่น้องถ้าว่าผู้ใดสนใจเปื้มอวยสาแห่พรต่างๆเนาะปื้มอาเวยพรอในงานต่างๆก็สามารถทางหาจันทรุกได้โดยตรงทางข้อความเพ หรือว่าจะทักหน้าจฉยนซุกได้ทั้งเบิดไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้ลีปนี่ก็ได้เซนเดียวกันเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่พี่แก่น้องแก่ญาติวงศ์สาแก่ลูกแก่เต้าแก่ลูกแก่หลานของเขาเพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอ้ยไอ้แม่ป้าพ่อลุงเนาะลูกเต้าลูกหล,ลานพี่น้องอย่าลืมจดว้ซ่อมไ้บ่ว่าจะเป็นในปื้มของจาียนซุกก็ดีหรือว่าเขาจะได้นํามาจากสถานที่อื่นก็ดีและเป็นสิริมงคลเซนเดียวกันอาบก็จะได้เป็นสิริมงคลเซนเดียวกันเนาะนะเอาผูกคอตัวแขนให้ลูก ให้เต้าให้ลูกให้หลานของเขาเพื่อให้เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองเดี๋ยวเขาจะมาฟังคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอ่น้อยวา่าดังนี้ คำน้ำหนาหนีแล้วแต่ว่าผู้ใดะ ja สะดวกสบายใส่เนาะเขาจะใส่ว่าให้กวดหนีดีกวดเขา้าหรือว่า32มสิบสอควรให้เล่นมาเต้า92ก้าสิบสองวให้เล่นมาโฮมหรือว่า9ก้าสิบสอควให้เล่นมาเต้า9ก้าสิบสอควให้เล่นมาตุ้มมาโฮมให้กวดหนีดีกวดใส่นี่แล้วแต่ว่าผู้ใดะ ja สะดวกสบายใส่เนาะคำะน้ำหนานีเนาะพี่น้องอาเดี๋ยวอาจารย์ซุกจะมาอ่าว่าให้ฟังเนาะคำผูคอต่อแขนสําหรับเด็กน้อยว่าดังนี้ สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องสายให้ขวัญม้าผูกเบื้องขวาให้ขวัญยูให้อีลาบักล่าเนาะเป็นคนคำหูของพ่อของแม่เลี้ยงไงญ่สูงไงเพียงลุงสูงเพียงอ่าวสูงเพียงต่อเจไดฮักไ่เพียงรักเจได้คน่าได้มนเหมือนตอง่าได้มองเหมือนเทาเจได้เกาเสียสีให้เจน้นมีสี่แสงคือพระจันทร์มีวันคืนดังดวงพระอาทิตย์จะไม่ดิตคือพระโมกขลาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนในลูกลาอีลาบักล่าเฮากะส่วาไปนเนาะแล้วแต่ว่าความสะดวกสบายของแต่ละคน เขาจะใส่คําว่าให้บักล่าให้บักล่าอีล่าเนาะเป็นคนขํามููของพ่อของแม่เลี้ยงงายงาสูงใงญ่ขึ้นมาเงี้ยนังสืออก่งๆอันนี้นี่คําเว้าตัวนี้จะเป็นเขาเว้าใส่เอานาะพี่น้องอ่าคือจังว่าให้อีล่าบักล่าเป็นคนคํามููของพ่อของแม่เลี้ยงงายงายสูงอันนี้เขาจะเว้าใส่เอาีองนาะพี่น้องเพื่อให้ว่าอ่าเด็กน้อยเนาะสมมติว่าผู้เอาหญ่หรือว่าเด็กน้อยอ่าแอน้อยยังสินะและอยู่ในเพื่อนนี่จะมีหลายบททุกคนก็สามารถไปเลือกนําไส้ได้ว่าบทใดมอะสาหรับแอน้อยบด สำหรับเด็กน้อยแล้วบวดใด่เหมะสาหรับผูอาวญายยู่ในปื้มนี้มีเหมือนกันทุกคนก็ไปสาอาก็สามารถไปเลือกนําไสไดเนอะและน้องจานสุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความซุกเลยเป็นประโยชน์ใหครับพอแม่พี่น้องป้องปายนั่นบบหลายก็น้อยถ้าทานผู้ชม,ขมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปัน,ปนไปคนที่ทานหักได้ครับเบิ่งครับซ้มน้าสาหรับมื้อนี้จจนสุขขอลาไปก่อนแล้วพบพกันใหม่ในเทือนาะสาหรับเทือนี้ซ้ำบ่ายดี